ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
วันนี้ครับคุณโอเว่นนะครับส่งชื่อเรื่องมานะครับชื่อเรื่องว่ามีอะไรในถุงดำ
ใช่ครับผม
อืม
คือผมก็คือจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยมันตั้งได้หลายชื่อผมก็คิดไม่ออกก็เออเอาชื่อนี้แล้วกัน
เอาละฮะไม่รู้เหมือนกันว่ามันอะไรมันจะมีอะไรในถุงต้องให้คุณโอเว่นเล่าให้เราฟังแล้วฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับก็สวัสดีพี่เป้แล้วก็แอดเป็ดแล้วก็สมาชิกทุกคนกันด้วยนะครับ
ครับ
คือเรื่องราวเนี้ยไม่ได้เป็นเรื่องราวของผมเป็นเรื่องราวของรุ่นพี่คนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังก็เริ่มเรื่องเลยแล้วกัน
ครับผม
เรื่องนี้ก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบแปดปีที่แล้วครับ
อืม
คือพี่ของเขาเนี่ยได้สอบติดมหาวิทยาลัยณที่หนึ่งในจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ตัวเขาเนี่ยเป็นคนจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
ตอนนั้นตัวเขาก็ได้เข้ามาเป็นเป็นนักศึกษาใหม่และได้ทำการเข้ามาพักบริเวณหอพักแห่งหนึ่งในมหาวิทยาลัยแห่งนั้นหอพักนี้จะมีทั้งหมดห้าชั้นด้วยกันตัวเขาเนี่ยได้ทำการได้ทำการพักอยู่บริเวณชั้นสามกับแฟนเพียงสองคน
ครับ
ในวันนั้นหลังจากที่เขาเรียนคาบเช้าเสร็จเนี่ยตัวเขาก็กลับมาที่หอเพียงคนเดียวส่วนตัวแฟนเขาเนี่ยก็ขอตัวไปซักผ้าในหอพักนั้นเนี่ยก็จะมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญไว้ให้บริการอยู่ตรงบริเวณชั้นหนึ่ง
อืม ครับ
ในวันนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเปิดเทอมใหญ่คนก็มาใช้บริการกันค่อนข้างมากในช่วงเช้าทำให้ตัวแฟนเขาเนี่ยก็ต้องเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาซักในตอนเย็นเพราะจะไม่ค่อยมีคนในช่วงระหว่างที่พี่ของผมก็ได้ทำการตอนนั้นเนี่ยเขาในระหว่างที่เขารอแฟนอยู่เนี่ยเขาก็อยู่ห้องคนเดียว
อืม
ประตูในห้องเขาก็ไม่ได้ปิดไว้เนาะเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยแบบหยิบหนังสือที่อยู่บนโต๊ะมาอ่านบนเตียงนอน
อา
ในขณะที่กำลังอ่านหนังสือนี้ไปเพลินๆเนี่ยก็เห็นกับสายตาเขาเนี่ยก็เห็นกับร่างหนึ่งคล้ายกับคนครับ
อืม
ใส่ชุดนักศึกษา
ครับ
กางเกงดำใส่รองเท้าแตะเหมือนทำการเดินลากถุงดำคืดคืด
เฮ้ยเออ
ขนาดใหญ่ผ่านหน้าห้องเข้าไป
ครับ
แล้วก็ทำการหยุดแล้วก็เอาถุงดำเนี่ยมาวางไว้ตรงหน้าห้องของเขา
อืม
แล้วพูดว่าฝากทิ้งด้วยนะ
อา
ก่อนที่จะเดินหายเข้าไปในห้องข้างๆ ด้วยความสงสัยของพี่ผมเนี่ยก็เลยลุกจากเตียงเนี่ยไปดู
อืม
ตรงหน้าประตูก็มองซ้ายมองขวา ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยเขายังวัยรุ่นเนาะก็เลยเผลอพูดออกมาว่า คนเมื่อกี้มันหายหัวไปไหนของมันเนี่ย
เออ
เดินลากถุงดำมาแล้วแถมเอาถุงเนี่ยมาตั้งทิ้งไว้หน้าห้องคนอื่นเนี่ย
ครับ
ไม่เกรงใจคนอื่นกันเลย เสียงที่ได้ยินในตอนแรกเนี่ยมันก็ได้เงียบหายไป
อา
ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรคงคิดว่าแบบ เป็นคนข้างห้อง ก็เลยกลับมาอ่านหนังสือต่อบนเตียง
ครับ
พออ่านหนังสือเล่มนี้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้งเป็นเสียงแบบคืดคืด
อืม
ก็เลยลุกไปดูครับเพื่อความแน่ใจปรากฏตอนที่เขาลุกไปดูเนี่ย คือจาก จากตอนแรกอะถุงนั้นอะมันอยู่บริเวณหน้าห้อง หางตาเขาเนี่ยไปเห็นถุงดำเนี่ยมันมาวางอยู่ภายในข้างในห้องครับ
ครับ
ก็เริ่มสงสัยเอ๊ะตอนแรกมันมันวางไว้หน้าห้องนี่หว่า สงสัยตัวเราคงเผลอหยิบถุงนั้น เข้ามาในห้องแบบไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ตัวเขาก็อ่ะเลยตัดสินใจเนี่ยเพื่อจะเอาถุงนั้นเนี่ยไปทิ้งก่อนที่แฟนจะกลับมา
ครับ
แต่ถุงที่เขาจะไปทิ้งเนี่ยมันมีเหมือนสายตาเขาก็ไปเห็นเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ทำการกลิ้งไปกลิ้งมาครับพี่
อืม
อยู่ภายในถุงแล้วทำการหยุด อยู่ประมาณสองสามรอบเนี่ย แต่ในถุงนั้นน่ะมันมีการมัดเชือกอย่างแน่นหนา
ครับ
ตัวเขาก็ เลยเก็บ ความสงสัยไว้นี้ เพื่อจะถามคนที่เดินผ่านแถวบริเวณ นั้น ตอนนั้นเนี่ยก็ตั้งใจว่าเออจะเอาถุงเนี่ย ไปทิ้งถังขยะก็เลยทำการลากถุงเนี่ยไปช้าๆจนกระทั่งเขาก็มาถึง
อืม
ห้องทิ้งขยะก็ทำการโยนถุงดำลงถังขยะไปแล้วก็เดินกลับมาในห้องตามปกติ
อา
จนเวลาผ่านไปประมาณสองทุ่ม แฟนของพี่คนนี้เขาก็ได้ทำการซักผ้าเสร็จพอดีก็กลับมาที่ห้องก็เลยถามว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมมีท่าทีแปลกๆมีอะไรหรือเปล่า
อืม ครับ
ทางพี่ผมเนี่ยตอนนั้นก็ด้วยความตกใจเนาะก็เออเล่าเหตุการณ์นี้ให้แฟนฟังไป แฟนก็บอกว่า งั้นคืนนี้เราขนของ ไปนอนพักที่นอนหอพักเพื่อนสนิทเขาก่อนละกัน
อืม
ถ้าเรื่องนี้มันซาลงพรุ่งนี้ก็กลับมาที่หอพักใหม่
ครับ
ในวันนั้นเนี่ยทางตัวเขากับแฟนเขาเนี่ยก็ได้ไปนอนที่หอพัก เพื่อนประมาณสี่คืน จนเรื่องราวนั้นก็ได้ผ่านไปประมาณสี่วัน
อืม
ตัวเขากับแฟนเนี่ยก็กลับมาที่หอพักเดิมที่เขาเคยอยู่ก็อาบน้ำเตรียมตัวก็จะไปถามคนที่อยู่บริเวณแถวนั้นสักหน่อยว่า ในถุงนั้นมันมีอะไร
อา
จนจนกระทั่งตัวพี่เขาเนี่ยกับแฟนก็มาเจอแม่บ้านคนหนึ่ง เหมือนตอนนั้นเนี่ยสายตาเขาเนี่ยไปเห็นถุงนั้นที่มันวางอยู่ แล้วก็ทำการพูดคำหนึ่งออกมาว่านักศึกษาคนนั้นใช่ไหมที่ใส่เสื้อสีขาวอะ
โอ้ย
ใส่กางเกงใส่รองเท้าแตะเนี่ยทำการลากถุงนั้นอะแล้วมาวางไว้ที่
เออ
มาทิ้งมาวางทิ้งไว้ก่อนที่จะทำการเดินหายเข้าไปในห้องอะ อ่ะพี่ผมก็ที่ได้ยินที่แม่บ้านพูดดังนั้นก็เริ่มสงสัยแล้วว่าแม่บ้านมี
อืม
สงสัยคงรู้จักผู้ชายคนนี้ ก็เลยถามว่าเออเรื่องราวเนี่ย มันเกิดขึ้นยังไง
ครับ
ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยอ่ะ แม่บ้านเขาก็แบบตอนแรกเขาก็แบบเหมือน ตัดพ้อไปก่อนเนาะแบบว่าตอนแรกกะจะไม่เล่าเรื่องนี้แล้ว กลัวพวกคุณอยู่กันไม่ได้
อืม โอ้โฮ
คนที่อยู่ที่เนี่ยย้ายกันออกกันเกือบหมด
เออ
คือเรื่องราวเนี้ยมันก็เกิดขึ้นเมื่อ หนึ่งปีที่แล้วครับก่อนที่ตัวพี่คนเนี้ย
ครับ
มาเป็นนักศึกษาใหม่ที่เนี่ย ตอนนั้นแม่บ้านคนเนี้ยเขาทำทำทำความสะอาดบริเวณหอพัก แห่งนี้อยู่
อืม
บริเวณห้องถัดไปเนี่ย จากที่พี่ผมอยู่เนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งมันเป็นเหตุการณ์การฆาตกรรมหญิงสาวครับ
โอ้ย
คือผู้ชายจับได้ว่า ผู้หญิงคนนี้แอบไปแอบคุยกับผู้ชายคนอื่น ด้วยความโมโหก็คือแบบ ของผู้ชายคนนี้ก็ทำการมัดมือมัดเท้าผู้หญิงก่อนที่จะแบบ หยิบค้อนครับ
โอ้โฮ
ค้อนมาทุบบริเวณศีรษะผู้หญิงคนนั้นครับ
โหดจังอะ
จนเสียชีวิต แล้วก็
ครับ
ทำการเอาศีรษะผู้หญิงคนนั้นน่ะใส่ในถุงแล้วก็มัดเชือก แล้วก็ทำการลากถุงผ่านหน้าห้อง แต่ละห้องไปแล้วก็ทำ เหมือนแบบเหมือน ลากไปแล้วก็เอาถุงนั้นเนี่ยมาวางไว้หน้าห้อง
มัน
แต่ละคนแต่ละคน แล้วแบบเหมือน
โอ้โฮ
เหมือนทำนองแกล้งว่าฝากทิ้งให้ด้วยนะ
โฮ้ย มันก็ เขา เขา เขาหั่นศพ เงี้ยเหรอ?
อะอะไรนะพี่
หั่นศพเป็นชิ้น ๆ อย่างงี้เหรอ ใส่ถุงดำเอาไว้
ใช่ครับ
โอ๊ย
ฝากทิ้งให้ด้วยนะโอ้โหด้วยความสงสัย อ่ะคือจังหวะที่เขาแบบหายเข้าไปในห้องอ่ะเดี๋ยวผมมาเฉลยด้วยความสงสัยพี่ผมตอนนั้นก็เลยถามต่อว่า หลังจากที่เขาลงมือก่อเหตุเนี่ย ที่เขาได้เดินหายเข้าไปในห้องเนี่ย ขอโทษนะครับเขาเข้าไปทำอะไร
อืม เออ
ผู้ชายคนนี้เขาเข้ามาในห้องแล้วทำการปิดประตูแล้วทำการเอาเชือกมาผูกคอตัวเองตาย
โอ๊ย ครับ
อยู่อยู่ตรงบริเวณหลังประตู ตามแฟนสาวเขาไปก่อนที่ตัว
อืม
ตัวแม่บ้านเขาเนี่ย กับเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพเนี่ยก็มาพบเห็นเหตุการณ์นี้พอดี ก็เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วก็คือแบบเหมือนเจอ ร่างผู้ชายคนเนี้ย สภาพลิ้นจุกปากตาถลนออกมาโอ้โหแบบ
ครับ
กลิ่น กลิ่นศพนี่ก็แบบฟุ้งออกมาเนาะก็เลยทำการเคลื่อนย้ายศพเนี่ยไปที่อื่น
อืม
จนเวลาต่อมาเนี่ยห้องแห่งเนี้ยก็ทำการปิดตายครับ
ครับ
และเรื่องราวนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่ทำการเล่าต่อจากรุ่นสู่รุ่น พอแม่บ้านผู้จบเนี่ย
อื้อฮือ
พี่ของผมที่ได้ยินเนี่ยก็ถึงกับช็อกสุดขีดเลยก็เริ่มเอะใจแล้ว
โอ้ เออ
ว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยคงเป็นวิญญาณผู้ชายคนนั้นแน่ๆที่แบบ
ครับ
ทำการลากถุงดำ ที่แบบมีศพผู้หญิงคนนั้นอยู่ในถุง ผ่านหน้าห้องเขาไปก่อนที่จะทำการเอาถุงตั้งทิ้งไว้
อืม
ตอนตอนนั้นเนี่ยตัวเขาอะที่กำลังอ่านหนังสือนึกว่าแบบเป็นแฟนลืมทิ้งถังขยะก็เลยจะเอาถุงนั้นเนี่ย ไปทิ้งถังขยะ ก่อนที่แฟนจะกลับมา
อืม ๆ
ตอนนั้นน่ะ ก็ช่วงที่แฟนกลับมาที่ห้องอ่ะก็เลยเผลอถามแฟนว่า เธอลืมทิ้งขยะหรือเปล่าในถุง
ครับ
เธอพอทราบไหมในถุงนั้นมีอะไร
เออ
มันดูมันดูมีน้ำหนัก มากกว่าปกติแฟนก็ไม่ทราบเพราะว่าตัวเองได้ไปซักผ้าในตอนนั้น
เออ
ก็เลยเก็บความสงสัยเนี่ย ก่อนมาทราบเรื่องราวทั้งหมด และวันนั้นเนี่ยตัวเขาก็เลยตัดสินใจกับแฟนทำการย้ายขนของออกจากมหาวิทยาลัย
โอ้ย ครับ
ไปพักที่ นอกตัวมหาวิทยาลัยเนี่ยก็
อืมๆ
และเราก็ไม่ทราบนะว่าหลังจากที่เขาเรียนมหาวิทยาลัยแห่งเนี้ยยังเจอเหตุการณ์แบบนี้ตามมารอบสองอีกหรือเปล่า
อืม
และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมด
โอ้โฮ
ของพี่คนนั้นครับผม
โอ้ น่ากลัวจังเลยอะ คือไม่รู้เหมือนกันว่า <chuckles> พี่คนเนี้ยที่เขาเอา เอาขยะไปทิ้งอะ
ใช่พี่แบบ
เออ คืออะไร
คือแบบโอ้โหแบบคือเห็นมันมีกลิ้งไปกลิ้งมานึกว่าคงเป็นขวดน้ำอ่ะ
โอ้โฮ เฮ้ย
สรุป
คือ คือมันบาง
เออ
บางเรื่องอย่างที่ผมบอกอะครับ บางเรื่องอะปล่อยให้มันเป็นปริศนา ไม่ต้องไปหาคำตอบมันหรอกว่า
ใช่
มันคืออะไร ถ้าไปแกะดู โอ้โฮ นี่ ถ้าเกิดความสงสัยมากกว่านี้นะ ที่มันกลิ้งไปกลิ้งมา อาจจะ เฮ้ย เป็นสัตว์ เป็นแมว เป็นอะไรเปล่าวะ เออ อะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่
ไปแกะดูสัก ไป โอ้โฮ ไม่อยากจะพูดเลยอะนะ แล้วพี่คนนั้น
อืมแบบ
คนที่เป็นผู้ชายที่เขาลากถุงอะ ครืด ๆ นั่นก็คือเขาก็ทำตาม เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาทำแบบเนี้ย ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต แบบนี้ไปตลอด
ใช่
ซึ่งแม่บ้านน่ะรู้ดี
แต่เหมือนแบบคือมันก็ไม่มีใครกล้าพูดอะพี่เนาะ
คนเขาโอ๊ย น่ากลัวจังเลยอะ
ใช่ผมแบบผมฟังแล้วแบบตอนนั้นที่ฟังจากพี่
แต่ แต่เหมือนผู้ชายคนเนี้ย
ผมยังขนลุกเลย
ที่เขาทำร้ายผู้หญิงอะ เขาดูจิต ๆ นะ
คือแบบเหมือน มีความแค้นอยู่แล้วอะ
ใช่ แต่แต่แต่
คือเหมือน
หนึ่ง เลยนะ คือผมไม่เคยเห็น
ใช่
ไม่เคยฟังว่า การที่ฆ่าผู้หญิงคนหนึ่ง ฆ่าคนรักแล้วหั่นศพ
อืม
อันเนี้ยเราจะได้ยินบ่อย
ใช่ใช่
นะ แล้วก็เอาไปทิ้งใส่ถุงดำอะไรก็ว่าไป แต่ใน ในกรณีเนี้ย ใจ เขาเรียกว่า ใจแบบ โอ้โฮ แบบต้องใช้คำว่าอะไรอะ โหดร้ายมาก แล้วก็เลือดเย็นมากกับการที่เอาชิ้นส่วนของแฟนตัวเองที่ฆ่าเนี่ย เอาไปวางไว้ที่ห้อง ห้อง ห้อง แต่ละห้อง แล้วก็บอกว่าฝากทิ้งให้ด้วย
โอ้โหแบบคือ
บ้า
ถ้า
โอ้โฮ
คือนิสิตคนอื่นก็อยู่กันไม่ได้อะคือ
เออ เนี่ยมันน่า มันน่ากลัวตรงนี้ไง หลอนจังเลยอะ
คือแบบโอ้โหถ้าเราคือแบบสมัยก่อนเนาะมหาวิทยาลัยที่อยู่ในภาคใต้มันก็เออก็เป็นชื่อ
อืม โอ้โฮ เราก็ไม่รู้อะนะว่าห้องไหนจะได้ชิ้นส่วนสำคัญไปนะ
คือแบบมันเกิดห้องคือห้องเขาห้องพี่ของผมเนี่ยเขาพักอยู่ห้องหนึ่งแต่ห้องที่เกิดเหตุอ่ะมันอยู่ถัดไปแบบอยู่ติดกันเลย
เออ โอ้โฮ ครับ
ใครจะนึกกันมัน
เออ ๆ เนี่ยมันมันน่ากลัวตรงเนี้ย ตรงที่เอา เอาชิ้นส่วนของศพอะ มามาวางไว้แล้วฝากทิ้ง โอ้โฮ ใจเย็น เลือดเย็นมาก ๆ อะเรื่องเนี้ย
แล้วก็แบบคือก็เดินหายไปในห้องคือแบบตอนแรกนึกว่าตอนแรกพี่เป้นึกว่าเขาเข้าไปทำอะไร
นะครับ เขาอาจจะ ผมคิดว่า เขาอาจจะเข้าห้องไป แล้วก็รีบเก็บสัมภาระ แล้วก็หนี หรืออะไรแบบเนี้ย
ใช่แต่อันนี้เข้าไปฆ่าตัวตายแบบโอ้
เออ เขาคงคิดวางแผนเอาไว้แล้วอะนะว่า สิ่งที่เขาทำ เขาก็อาจจะไม่รอดนะ เขาก็เลยต้องหนี หนีปัญหาแบบเนี้ย
นี่มันใช่
อืม อะ เอาเป็นว่านะครับ เรื่องราวทั้งหมด เรื่องเนี้ยมันดูโหดร้ายมากนะครับ ฟังให้เป็นเรื่องเล่าสักเรื่องหนึ่ง ไม่อยากให้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับ ส่วนใครที่มี มีแฟนอยู่นะครับ ค่อย ๆ คุย ค่อย ๆ คุยกันนะ อย่าใช้ เขาเรียกว่า อ่า
คือแบบใครจะนึกว่าเอาค้อนโอ้โหมันเอาค้อนมาทุบว่ะ
เออ ใช่ เราอย่าใช้ เขาเรียกว่า อย่าใช้ความโมโห หรือว่าอะไรที่มันรุนแรงอะ มาเป็น อ่า คำตอบ มาเป็นการตัดสินแบบเนี้ยไม่ดี ลองหาเหตุผลกันก่อน คุยกันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น บางทีแฟนเราอาจจะไม่ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เราหึงหวงมากเกินไปหรือเปล่า
ใช่
อะไรแบบเนี้ยนะ เออ
ใช่
ถ้ามารู้ความจริงแล้วว่า เฮ้ย มันไม่ใช่สิ่งที่เราทำไป คือมันไม่สามารถย้อนกลับมาแก้ได้ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากคุณโอเว่น เออ นะครับ
จริงๆก็ไว้เดี๋ยวแบบโอกาสหน้าแล้วก็โอ้โหคือผมแบบเจอเรื่องแบบนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ
ได้ครับทยอยมา
แบบไว้ผมจะมาแชร์ให้ฟัง
ทยอยมาเลยครับ นะครับ แล้วก็
อีกเรื่องหนึ่งก็ขอแบบบอกไว้ก่อนกันมันเป็นเกิดที่ต่างประเทศแล้วกันบอกแค่นี้
ครับ อืม อา เป็น เป็นเรื่องราวที่อยู่ในต่างประเทศ
คือผมอะไปพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งแล้วกัน
ครับ
แล้วก็เจอเหตุการณ์แบบเดี๋ยวไว้ว่ากัน
อ้าว โอเค ได้ครับ คุณโอเว่น เดี๋ยวครั้งหน้าเสียงดังฟังชัดกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะ โอเคเลย จะแจ่มมากเลย
ได้ได้อันนี้คือผมก็เต็มที่แล้ว
อา โอเค อันเนี้ยคือ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็โอเคแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้มันแบบ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ได้ได้ได้
อืมโอเค ขอบคุณมากเหมือนเดิม ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ได้ โอเคครับเดี๋ยวก็ อาจจะนอนแล้วก็ได้ตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานต่อ
อาพักผ่อน ๆ พักผ่อนครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
ได้
โอเค ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ